I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ สองตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องเสริมทีมอย่ามองข้ามถ้าไม่อยากเจอปัญหาซ้ำเดิมๆอีกปัจจุบันนี้นะครับตลาดการการนักเตะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นเปิดมาได้เกือบหนึ่งเดือนเต็มแล้วหลังจากนี้ลิเวอร์พูลโชว์ความไวจากการคว้าตัวมิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาช่วยขับเคลื่อนเกมรุกในฤดูกาลหน้าแล้วก็ล่าสุดปิดเดียวโดมินิกโซบอสไลซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจกับแฟนบอลเป็นอย่างมากครับหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังจะเดินหน้าต่อในการเสริมทัพโดยวันนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องเสริมทัพโดยห้ามมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับถ้าไม่อยากเจอปัญหาเดิมๆซ้ำอีกรอบกองหลังตัวกลางต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมีกองหลังตัวกลางที่ไว้ใจได้แค่สองคนเท่านั้นนั่นก็คือเวอร์กิล ฟานไดค์ในวัยสามสิบเอ็ดปีอิบราฮิมาโกนาเต้ในวัยยี่สิบสี่ปีส่วนคนอื่นๆที่เหลือก็คือโจเอลมาติปสามสิบเอ็ดปี อนาคตยังไม่แน่นอนนะครับ นาทีฟิลิปในวัยยี่สิบหกปีมีโอกาสย้ายทีมสูงมากโจโกเมสในวัยยี่สิบหกปี ก็ยังฝากความหวังอะไรไม่ได้มากนักนอกจากแต่ละคนจะมีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยดีนักพร้อมที่จะ เจ็บและหายไปจากทีมได้ตลอดเวลาดังนั้นการมีเซนเตอร์ที่ไว้ใจได้แค่สองคน มันไม่เพียงพอต่อการสู้ศึกทั้งฤดูกาลแน่นอน พี่ใหญ่อย่างเวอร์กิล ฟานไดค์ร่างกายก็ไม่พร้อมเหมือนเดิม จึงต้องเสริมกองหลังใหม่อย่างน้อยอีกหนึ่งคนนะครับประเภทที่พร้อมใช้งานในทันทีและที่สำคัญฝีเท้าต้องดีพอที่จะมาเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงได้อีกด้วย กองกลางตัวรับเมื่อฤดูกาลที่แล้วจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของลิเวอร์พูลโดยเฉพาะฟาบินโญ่ที่ฟอร์มตกลงไปอย่างน่าใจหายแม้ว่าช่วงที่ท้ายฤดูกาลจะทำได้ดีขึ้น รวมถึงการขยับมาช่วยงานของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนจนผลงานของทีมดีขึ้นเรื่อยๆแต่ในระยะยาวก็ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ดีนะครับลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องมีกองกลางตัวรับที่แข็งแกร่งและโชว์ฟอร์มอย่างคงเส้นคงวามากกว่านี้สเตฟานบาสติกนั้นยังคงเด็กเกินไปต้องรอเวลาการสั่งสมประสบการณ์อีกมากดังนั้นมันจึงไม่มีทางเลือกอื่นจำเป็นจะต้องเสริมมิดฟิลด์ตัวรับตีเท้าดีคนใหม่เพื่อมากดดันฟาบินโญ่อีกด้วยรวมถึงความเก่งกาจมากพอที่จะแย่งในตำแหน่งตัวจริงในอนาคตอันใกล้ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ นับว่าเป็นฤดูกาลที่สำคัญของลิเวอร์พูลนะครับเมื่อนักเตะยุครุ่งเรืองค่อยๆหายไปทีละคนสองคนในยุคของเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องปลูกปั้นสร้างทีมขึ้นมาใหม่อีกครั้งซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหน กว่าทุกอย่างที่จะเสร็จสมบูรณ์อาจจะเป็น สองถึงสาม ฤดูกาลหรือบางทีเครื่องจักรสีแดงอาจจะ จุดติดตั้งแต่ฤดูกาลหน้านี้เลยก็เป็นไปได้แล้วเรามาดูกันนะครับ นี่คือตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องเสริมนะครับนั่นก็คือกองกลางตัวรับแล้วกองหลังตัวกลางที่ถนัดเท้าซ้าย ห้า นักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลน่าจับตามองมีโอกาสแจ้งเกิดในทีมชุดใหญ่ ถ้าหากจะพูดถึงนักเตะดาวรุ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เหล่าสโมสรใหญ่หันมาให้ความสนใจกันมากกว่าเดิม เนื่องจากเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า มีแมวมองที่ดีช่วยเฟ้นหานักเตะดาวรุ่งอายุน้อยเข้าสู่ทีมนะครับ นำมาพัฒนาฝีเท้าต่อกับชุดเยาวชนหรืออาจจะปล่อยยืมตัวเพื่อเพิ่มประสบการณ์สร้างเสริมกระดูกให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆจากเด็กชัก ยี่สิบ คนถ้าสามารถแจ้งเกิด ให้กับทีมได้สองคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ส่วนนักเตะที่ยังไม่ดีพอก็ต้องเดินตามเส้นทางใหม่ซึ่งบางครั้งก็เป็น รายได้เข้าสโมสรอีกทางหนึ่งอีกด้วย วันนี้นะฮะเรามาดูห้านักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลที่น่าจับตามองและมีโอกาสแจ้งเกิดกันหน่อยนะครับ หนึ่ง สเตฟานบาเซติก บาเซติกนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนี้มีอายุเพียงแค่สิบแปด ปีนะฮะร่วมทีมเยาวชนของลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากสโมสรเชลตาบิโก ซึ่งตอนนั้นอายุแค่ สิบหก ปีเท่านั้นเอง มีเชื้อสายเซอร์เบียและสเปนแต่เจ้าตัวเคยลงเล่นกับทีมชาติสเปนชุดเยาวชนมาแล้ว ตำแหน่งที่ถนัดของเจ้าตัวก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟแต่ด้วยทักษะความสามารถเกินตัว เขาจึงได้แจ้งเกิดกับลิเวอร์พูลในตำแหน่งกองกลางตัวรับ เนื่องจากมีรูปร่างที่สูงใหญ่ป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีครอบครองบอลเหนียวแน่นมีจังหวะอ่านเกมดักบอลได้แม่นยำรวมถึงยังสามารถออกบอลสร้างเกมรุกให้กับทีมได้ดีอีกด้วย เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับมีโอกาสลงสนามมากขึ้นก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บช่วงท้ายของฤดูกาล คนที่สองเชฟฟันเนเบิร์ก เชฟฟันเบิร์กนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปัจจุบันนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก เซ็นสัญญาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีได้รับการยกย่องว่าสไตล์การเล่นใกล้เคียงกับเวอร์กิล ฟานไดค์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่มีความเร็วและความแข็งแกร่งไม่ว่าจะยังไม่เคยได้โอกาสในทีมชุดใหญ่แบบจริงๆจังๆแต่ผลงานในการยืมตัวไปเล่นกับสโมสรเปรสตันนอร์ทเอนด์และเชลซีศูนย์สี่นั้นไม่ธรรมดาโดยสามารถยึดตัวหลักให้กับเปรสตันนอร์ทเอนด์และเป็นตัวหลักของทีมได้ ทั้งทิ้งที่ ไปพึ่งไปอยู่เท่านั้นส่วนในฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลตัดสินใจให้กับชอลเก้ยืมตัวไปนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของเกมให้มากขึ้นแต่น่าเสียดายช่วงฟอร์มกำลังดีกับได้รับบาดเจ็บต้องพักยาวซึ่งตอนนี้กลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วเชื่อว่าอย่างอนาคตยังสดใสรออยู่อย่างแน่นอนนะครับ คนที่สามไทเลอร์มอร์ตัน ไทเลอร์มอร์ตันเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีนะครับเจ้าตัวฝึกฝีเท้ากับสโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบลงเล่นกับทีมเยาวชนแล้วทุกชุดรวมทั้งเคยเป็นกัปตันทีมชุดยูสิบเก้า ปีอีกด้วย โดยมีความถนัดในการเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ทั้งเกมรับทั้งเกมรุก แต่ก็ทำได้ดีในการเป็นตัวเชื่อมเกมมากกว่า โดยทักษะความสามารถที่โดดเด่น จึงถูกเรียกให้ตัวมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ลิเวอร์พูลหลายครั้ง และได้ประเดิมทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลนัดแรกพบกับอาร์เซนอลในถ้วยคาราบาวครับ รวมถึงได้ลงเล่นในฟุตบอลถ้วยมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนฤดูกาลที่แล้วก็ลงไปเล่นแบบยืมตัวกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ กลายเป็นแรงสำคัญของทีม โดยลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ฤดูกาลหน้ามีโอกาสที่จะปล่อยยืมตัวอีกครั้ง ก่อนกลับมาช่วยทีมได้ในอนาคต สี่ เคทกอร์ดอน เคทกอร์ดอนนะครับเกิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี เป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์สูงน่าจับตามองมาก เริ่มต้นชีวิตการเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสรดาร์บี้เคาน์ตี้ และประเดิมสนามทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีเท่านั้นเอง ก่อนที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นเป็นตัวจริงกับทีมชุดใหญ่ครั้งแรกในเกมคาราบาวคัพ ของสถิติเด็กอายุน้อยที่สุดอันดับที่ ห้า ของสโมสร จุดเด่นคือเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูง และความสามารถเฉพาะตัวดี มีความมั่นใจเกินอายุกล้าเลี้ยงกล้าตะลุย รู้วิธีเอาชนะคู่แข่งได้ไม่ยาก นอกจากนี้ยังมีทักษะในการจบสกอร์ได้ดีอีกด้วย หลังจากเส้นทางการค้าแข่งกำลังสดใส น่าเสียดายเมื่อฤดูกาลที่แล้วเจอปัญหาการบาดเจ็บยาว แทบไม่ลงสนาม แต่ตอนนี้ดูว่าเจ้าตัวสมบูรณ์พร้อมแล้วที่จะกลับมาเดินบนเส้นทางของตัวเอง คนที่ห้า เบนดอต เบนดอตนะครับ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันอายุแค่ สิบเจ็ด ปี โด่งดังจากการเป็นเพชรเม็ดงามของสโมสรกัสโกโชติ ถูกจับตามองจากยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป แต่สุดท้ายเป็นลิเวอร์พูลที่คว้าตัวมาร่วมทีมได้สำเร็จ โดยต้องเสียค่าชดเชยถึง หกแสน ปอนด์ ตำแหน่งที่ถนัดของนักเตะแนวรุกธรรมชาติได้ลงเล่นทั้งซ้ายและขวา มีสปีดต้นความเร็วจัดจ้าน หลังได้ประเดิมสนามในเกมแรกในบอลถ้วยลีกครับ สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนบอลมาก โดยเฉพาะทักษะการลากเลี้ยงบอล การเล่นแบบไม่กลัวใคร เต็มไปด้วย passion และความมุ่งมั่นสูงมาก นอกจากนี้ยังลงเล่นเป็นตัวสำรองในศึกพรีเมียร์ลีกอีกสองเกมอีกด้วย คาดการณ์ว่าฤดูกาลหน้าน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่มากขึ้นอย่างแน่นอน สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็ขึ้นชื่อลือชาในการให้โอกาสดาวรุ่งไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าหากฝีเท้าดีก็พอจะสอดแทรกขึ้นมาได้นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเทนต์อเล็กซานเดอร์โนก็มาจากชุดเยาวชนจนกลายเป็นตัวหลักในปัจจุบัน หรือในตอนนี้ก็มีเคอร์ติสโจน ฮาวิเลียตที่ก้าวขึ้นมาอยู่ในทุนชุดใหญ่ลิเวอร์พูลแบบถาวร ดังนั้นถ้าดาวเตะดาวรุ่งทั้งหมด ห้า คนยังไม่ยอมแพ้ และพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆเชื่อว่ามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมในอนาคต โดยไม่ใช่เรื่องยากอย่างแน่นอนนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Run on into and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't.